Fortuner ขับ 4 Sigma 4 2.4 ตัว V คุณพี่ขาปี 2021 เลขไมล์ 130,000 โลนะคะ รถมือเดียวใช้งานมาสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ 199,000 ค่ะคุณพี่ได้ขับ 4 สภาพสวยแบบนี้ไปใช้งาน ใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถรับชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยคุณพี่ขาบอกเลยว่าวันนี้จัดราคาคุ้มมาให้แล้วเรียบร้อย ใครสนใจไปรับชมคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะอยู่กับช่องกระบะนะคะหนูนำรถนะสายรถครอบครัวมาให้ดูอีกหนึ่งคันคุณพี่ค่ะ สำหรับใครที่มองหาไว้ใช้งานนะคะหา Fortuner ขับ 4 Sigma 4 นะคะจัดคันนี้ไม่มีผิดหวังคุณพี่ได้เป็น Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V นะคะเป็นตัวขับ 4 4WD นะคะเป็นตัว Sigma 4 ปี 2021 ราคาเสนอขาย 199,000 บาทค่ะคุณพี่ คันนี้เลขไมล์ 130,000 กิโลนะคะ ราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 17,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่าง โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าสภาพตัวรถสวยรถมือเดียวเท่านั้นนะคะ บริษัทเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ ใครที่สนใจแต่ว่าไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกเข้ามาเซ็น สามารถ walk in หน้าบริษัทได้เลยนะคะคุณพี่ และที่สำคัญเรามีบริการวิ่งเซ็นให้เนาะอย่างที่แจ้งนะคะเซ็นถึงหน้าบ้านนะคุณพี่เตรียมเอกสารไว้นะคะ เดี๋ยวหนูพาไฟแนนซ์นะคะไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะ ใครที่ไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถให้เหมือนกันนะคะ จากรุ่นนี้ดอกเบี้ยเบาคุณพี่เริ่มต้น 2.69% นะคะ มาดูในส่วนของบอดี้เหลี่ยมสันคมตัวรถ ต้องบอกเลยว่ามาเดิมทั้งหมดเลยบอดี้แก้มข้างไม่มีร่องรอยนะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลน LED นะคะ เป็น แบบ LED เป็นเส้นยาวๆมาแบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า เหลี่ยมสันคมบอดี้สเกิร์ตทุกอย่างเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีรอยลักยิ้ม นี่ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้ว ภาษีพรบนะคะจะเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยนะ สภาพตัวรถได้กริบๆสวยๆแบบนี้ บอดี้แก้มข้างทั้งสองฝั่งไม่มีร่องรอยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ ตัวแม็กนะคะ จะได้เป็นแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะนี่ เป็นสีเดียวแบบนี้เลยนะคะ มันเหมือนจะ two-tone แต่ว่าไม่ two-tone นะ ได้ในส่วนของดิสเบรกนะคะมาเรียบร้อยนะคะ ตัวยางเดี๋ยวหนูเช็คให้นะ ถ้ายางเก่าเสื่อมสภาพนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยไม่ต้องห่วงนะคะโช้คอัพซุ้มล้อสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ คันนี้ขอรายได้ที่ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรมาจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะ มือเปิดจะได้เป็น Smart Entry Keyless ทั้งสองฝั่งและเป็นโครเมียมแท้ 4 บานนะคะ บันไดข้างขึ้นรถนะไม่มีสภาพแตกร้าวนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ติดมาแล้วด้วยสำหรับแจ้งเตือนการขโมยนะคะสำหรับตัวรถแหลกหลังคาสวยๆเดิมๆขับ 4 คุณพี่ลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ มาดูภายในเจ้าคันนี้กัน นี่ สวยมากๆ ตัวจอนะคะ มีมาให้แล้วพร้อมกระระยะถอยจอดให้ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้หัวน็อตนะ สภาพเดิมหมดเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ แผงประตูจะได้กระจกออโต้นะคะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถ เดิมๆสปอตเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมนะคะ เหลี่ยมสันโคมหัวน็อต เดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาผิวพรรณสีสันเหลี่ยมคม เบาะจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายมาสีขาวแบบนี้ คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งมาเป็นสีดำหมดเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งาน ตอนที่ 2 ด้านในสภาพตัวเบาะตึงๆ แน่น ๆ แบบนี้ปรับพับได้นะคะ 40-60 นะคะ มีที่พักแขนกั้นกลางมาให้หลังคามีแอร์ตอน 2 มาเรียบร้อยครบ มีไฟให้ในเก๋งด้วย จุดชาร์จนะคะ มีในส่วนของ power outlet เนาะสามารถเชื่อมต่อชาร์จแบตได้นะคะ เหลี่ยมบอดี้ซุ้มเสาบีก็สวยเลยนะคะคุณพี่ไม่มีร่องรอยนะ คันนี้นะคะยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะคะแผงประตูด้านหลังก็จะได้กระจกออโต้มาเหมือนกันลำโพงข้างประตูมีมา เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถนะคะล็อกเด็กเดิมๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยได้ตัวขับ4 Sigma 4 ไปใช้งาน ไฟท้ายจะเป็น LED แบบรมดำนะคะ ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งใช้งานปกติกล้องถอยเดิมโรงงาน สเกิร์ตบอดี้ไฟเบรกทับทิมมาเดิมหมดนะคะยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบเซตนะคะ กระจกเดิมโรงงานด้านหลังติดไล่ฟ้าไล่หมอกมาให้ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟ LED มาให้แล้วด้วย สภาพสวยเลย ด้านหลังนะคะของตัวฝากระโปรงเขาเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะคะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะสภาพตัวรถสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คหัวน็อตท้ายกันนะคะ หัวน็อตกิ๊บๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะนี่รางน้ำสปอตเม็ดอาร์คสวยๆหัวน็อตโช้คอัพไม่มีโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะหัวน็อตฝากระโปรงหลังเดิมๆนะคะการันตีให้เลยว่าโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะ สวยคันนี้เอาไปใช้งานวิ่งกันยาวๆคุณพี่นะคะใช้ได้เป็นอีกยาวๆหลายปีเลยนะคะสำหรับคันนี้ เบาะด้านหลังเนี่ยจะพับเก็บได้นะคะแบบ 50-50 แบบนี้ยกขึ้นไปนะคะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะด้วยนะคะมีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยตัวรถนี่กว้างนะคะเป็น7ที่นั่งนะคะราคาดีเป็นรถแบรนด์หลักที่น่าใช้งานนะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยหายไปแล้วแหละนะคะมากกว่า 500,000 แน่นอนคุณพี่วันนี้นะคะขายเพียง 1,99,000 เท่านั้นได้ขับ4 Sigma 4นะคะเครื่อง 2,400 ลิตรนะคะ นี่สภาพสวยเนียนกริบทุกฝั่งนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะเส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยถ้าตัวรถมีพลิกคว่ำชนหนักคุณพี่ซื้อออกไปตรวจสอบพบเจอนะคะนำรถมาคืนพวกหนูได้เลยนะยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะคะ เหลี่ยมสันบอดี้หัวน็อตเดิมหมดไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ สวยมากเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ออปชั่นนะคะเสริมเพิ่มเติมนะกระจกเนี่ยได้มาออโต้4บานอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกแล้วก็ปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะสภาพเดิมทั้งหมดเลยไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ สวยมากๆนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ มาดูในส่วนของเลขไมล์ตัวรถกันนะคะ เครื่องยนต์สตาร์ทปกติเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ คันนี้ไมล์จะประมาณ 139,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 139,530 กิโลเมตรนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยคุณพี่พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นหนังเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะไม่มีแตกร้าวรายงานเป็นแบบ3ก้านเดิมนะคะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control มาให้มีเกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยเนี่ยมันจะรองรับในส่วนของ Android Auto ขออภัยพวงมาลัยเนี่ยจะรองรับในส่วนของรับโทรสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงนะคะนี่แล้วก็ชิปหน้าจอได้แล้วก็จะลิงก์กับหน้าจอตรงนี้ที่รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay ให้นะคะ คันนี้ก็จะได้สวยนะหน้าจอมันกะระยะถอยจอดให้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุ FM AM Bluetooth USB ใช้งานได้หมดเลยนะคะคุณพี่ ไม่มีในส่วนของ อะไรที่แบบชำรุดหล่นหายนะ หน้าจอนะคะใช้งานได้ปกติเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะบลูทูธเข้ามือถือได้ หรือว่าจะเป็นการบลูทูธแบบไร้สายก็ได้นะคะ ได้หมดเลย สวยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ได้หมดนะคะ คันนี้ หน้าจอเนี่ย เดี๋ยวหนูเข้าเกียร์ R แล้วก็ระยะถอยจอดให้แบบนี้นะคะ ออปชั่นครบนะคะ คันนี้ได้ขับ 4 ด้วย แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แบบดิจิตอล ตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จ USB Power Outlet ให้นะคะ สามารถปรับโหมดในการขับขี่ได้เนาะ เป็นขับ 2 ขับ 4 นะคะ ขึ้นเขาลงเขาทุกอย่างได้หมดเลยนะ มีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง เกียร์อัตโนมัตินะคะ มี shift lock มาให้ โหมด Eco โหมด Power Mode นะคะ ใช้งานได้ ระบบ Traction Control นะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลตำแหน่งของเบรกมือนะคะ ที่พักแขนกั้นกลาง มีช่องเก็บสัมภาระให้ กระจกตัดแสงแบบออโต้ ไฟเก๋งเขาจะได้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ช่องเก็บแว่นตา นี่ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกให้ในตัวนะคะ แอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ ระบบ safety นี่ดีเยี่ยมนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งาน Fortuner คันนี้หนูบอกเลยว่าได้สวยได้คุ้มนะคะ ตอบโจทย์พี่ๆสายรถครอบครัวแน่นอนนะ ราคาดีค่ะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ใครที่สนใจเนาะอย่างที่แจ้ง ไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เข้ามาได้นะคะ มารับชมได้หรือว่าใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะ อยากมาดูรถตัวจริง อยากมาลองขับมาลอง test drive กันเนี่ย เข้ามาก่อนได้นะคะ ติดต่อหาน้องอันอันได้เลยเบอร์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหนูพาพี่ๆไปชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง 2,400 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แท่นเครื่องหัวน็อตนะ แห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะ ไม่มีของเหลวไหลเยิ้มออกมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ สภาพตัวรถสวยนี่นะคะ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงนะคะ บอกเกรดรุ่นชัดเจน บอกปีผลิตชัดเจนนะคะ แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราเช็คให้หมดเลยนะคะ ไฟหน้าก็ไฟหน้าเดิมนะคะ ไทโคอิโตะเหลี่ยมสันบอดี้หัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ หม้อน้ำ coolant กรองอากาศสายพาน timing ทุกอย่างเราเช็คให้เนาะ ระบบทุกอย่างเลยนะคะ มาดูรถกันก่อนได้คุณพี่มาเช็คมาขับมาขี่กันดูค่ะ มาลองดูช่วงล่างกันนะคะ สนใจว่ากันได้อีกทีหนึ่งนะ ใครสนใจเจ้าคันนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะ เราดูแลเราเช็คให้ทุกจุดนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะสปอตเม็ดอาร์คสวยๆ ปั๊มเดิมโตโยต้านะคะคันนี้ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100% นะคะ ไม่มีตกท้องช้างเลย นี่เม็ดอาร์คนะคะคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบซีลเดิมๆ นิ่มๆนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้หัวน็อตไม่มีโดนถอดไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจเนาะพวกแบตเตอรี่ของเหลวนะคะ ที่เป็นระบบไฟทุกอย่างด้วยนะคะของเหลวทั้งหมดเลยเบรกเกียร์นะคะเราเช็คให้หมดตรวจสอบให้หมดนะคะ เรารับประกันการันตีให้นะคะว่าบอดี้เดิมจากโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะจากป้ายแดงนะใครที่สนใจเจ้าคันนี้ทักมาสอบถามหนูได้นะคะมีบริการวิ่งเซ็นให้มีบริการส่งรถสไลด์นะคะและที่สำคัญเลยตัวรถสวยรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีเต็มนะคะดูแลหลังการขายให้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะหารถสวยๆหา Fortuner หารถที่ตรวจสอบประวัติได้ต้องที่บริษัทธออโต้ของเราเลยนะคะเซลล์ยินดีให้บริการมากๆพี่ๆคะสำหรับวันนี้นะหนูฝากไว้ด้วยกับ Fortuner 2.4 ตัว V ขับ 4 คันนี้ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 17,000 บาทคุณพี่ใครสนใจช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยติดต่อน้องอันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะลาพี่ๆทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ